หลายพื้นที่นะครับเจอฝนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็บางพื้นที่นี่ยังไม่ได้เจอฝนนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยนะครับ อ่าเมื่อวานมีฝนนะครับมีฝนบางพื้นที่นะครับอย่างพื้นที่ของผมยังไม่ได้เจอฝนเลยนะครับก็อ่า อ่าก็ถือว่ายังร้อนยังดินแห้งนะครับ เตรียมพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยแต่ก็ยังไม่ได้ใส่อยู่ดีนะครับอ่ะมีพื้นที่ไหนกันบ้างที่เจอฝนนะครับลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆนะครับ อ่ะใต้คอมเมนต์นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่าการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยยังไงให้ถูกวิธีนะครับ อ่าแล้วก็ได้ผล ได้ผลดีนะครับจะใส่ยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะครับก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe นะครับผมให้มันถึง หกพัน นะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ อ่า บรรยากาศช่วงยามเช้าๆนะครับเนี่ยอ่า นะครับเราจะใส่ปุ๋ยยังไงให้มันเกิดประโยชน์เกิดประสิทธิภาพสูงสุดลดการสูญเสียปุ๋ยนะครับ พูดถึงเรื่องปุ๋ยเนี่ยอ่าถ้าเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใส่ปุ๋ยเคมีแต่เราจะเพิ่มผลผลิตเนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำได้ยากนะครับที่จะเป็นไปได้ยากด้วยนะครับ อ่า อ่า ปลูกมันสำปะหลังต้องการผลผลิตนะครับผลผลิตที่สูงนะครับผลผลิตที่เยอะเนี่ย เราก็ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีนะครับ อ่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราต้องดูดินเราก่อนว่าเราใส่มูลสัตว์เรามีการรองพื้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้มีการรองพื้นเลยเนี่ย โอกาสที่จะได้ผลผลิตเนี่ยมันน้อยมากๆเพราะว่ามันสำปะหลังต้องการธาตุอาหารนะครับ มันต้องมีธาตุอาหารที่จะทำให้หัวมันสำปะหลังมีการขยายใหญ่ขึ้น มีการเจริญเติบโต ต่อเนื่องนะครับ เมื่อมันสำปะหลังไม่มีธาตุอาหารในดินเนี่ยเราก็ควรเติมนะครับ อ่า นี่ฮะอย่างเช่นเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ปริมาณธาตุอาหารจะน้อยกว่าปุ๋ยเคมีแล้วก็จะได้ช้ากว่าปุ๋ยเคมีแต่จะได้ไปเรื่อยๆนะครับได้ปริมาณน้อยแต่ ไปเรื่อยๆระยะยาวนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยปุ๋ยเคมีจะมีปริมาณธาตุอาหารแน่นอนกว่า แล้วก็จะมีเยอะกว่า จะได้รับเร็วนะครับแต่จะสูญมีการสูญเสียแล้วก็หมดเร็วกว่าปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนาะถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันทำได้ยากอย่างที่ผมกล่าวมานั่นแหละนะครับ มันทำอ่าจะได้ผลผลิตเนี่ยหลายๆตันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องมีปุ๋ยนะครับ ทำมันสำปะหลังมันต้องมีปุ๋ยจริงๆนะครับมันถึงจะได้ผลผลิตนะครับยิ่งราคามันเนี่ยแนวโน้มบอกเลยว่าจะมีโอกาสถึงหกบาทนะครับอ่าอันนี้อ่าคร่าวๆนะครับ มีโอกาสถึงหกบาทเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคระบาด ในคนนะครับ อย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมันสำปะหลังเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่จะอ่า ส่งเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอ่าตลาดเกี่ยวกับมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ เอาไปทำหลายๆอย่างนะครับพวกอ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาทำคลิปให้ดูนะครับแนวโน้มเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับจะเป็นไปยังไงนะครับแต่ผมอ่า คิดว่ามันน่าจะขึ้นไปที่หกบาทนะครับอย่าง อย่างช่วงเนี้ยนะครับช่วงเนี้ยเนี่ยราคาอยู่ที่สี่บาทกว่าๆนะครับ อ่าในเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ถึง ถึงตรงนั้นนะครับภายในอ่าหกหกถึงหกแปดนี่แหละนะครับ จะมีโอกาสไปได้อยู่นะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของการใส่ปุ๋ยให้กับมันสำปะหลังนะครับ อ่า ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับมันสำปะหลังเขาต้องการปุ๋ยนะครับอ่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ย พันธุ์แต่ละพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยนะครับเขาจะต้องการธาตุอาหารเยอะที่ไม่เหมือนกันบางพันธุ์เนี่ยก็ไม่ต้องการเยอะบางพันธุ์นี่อ่าชอบปุ๋ยเลยนะครับยิ่งใส่เท่าไหร่เขาก็ยิ่งกินนะครับ ยิ่งมีเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบนะครับแต่บางพันธุ์เนี่ยให้เยอะก็ไม่ดีนะครับให้เยอะก็กินไปไม่ได้กินเยอะไม่ได้นะครับก็สะสมอยู่ในดินบางทีตกตะกอนไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราจะใส่ยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ่ะเราก็ต้องดูก่อนว่าดินของเรามีความชุ่มชื้นดีหรือเปล่าถ้าดินมีความความชุ่มชื้นนะครับ อ่าเราก็เตรียมปุ๋ยที่จะใส่ได้เลยนะครับแล้วจะใส่ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ่ะ ปุ๋ยหลักๆที่เราใช้เนี่ยเป็นปุ๋ยกระสอบปุ๋ยเคมีมันจะมีอยู่สามตัวหลักๆด้วยกันก็คือปุ๋ยธาตุหลักนะครับปุ๋ยธาตุหลักเนี่ยจะเป็น เอ็น พี เค นะครับธาตุอาหารทั้งสามตัวที่ผมจะกล่าวมาเนี่ยนะครับ มันจะมีการสูญเสียนะครับอ่าปุ๋ยที่จะสูญเสียก็คือปุ๋ยที่มีการละลายได้ง่ายนะครับ เคลื่อนที่ได้ง่าย นะครับในดินในดินเด้ออ่า เคลื่อนที่ได้ง่ายก็คือปุ๋ยที่มันละลายง่ายนั่นเอง มันจะเคลื่อนที่ได้ก็คือเคลื่อนที่ไปจุดนั้นๆนะครับอ่า อย่างเช่นน้ำป่าไหลหลากน้ำอ่าฝนตกแรงอย่างเงี้ยนะครับมันจะพัดไปนะครับอันนี้ก็คือการสูญเสียแต่เราใส่ในช่วงแรกเนี่ยสมมติว่าดินมันชุ่มชื้นเนาะอ่าดินมันชุ่มชื้นเราใส่ลงไปเนี่ย เขาจะมีการละลายตัวออกมานะครับ โดนสารละลายโดนน้ำในดินเนี่ยละลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้แก่ พืชให้แก่มันสำปะหลังนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ในดินได้ง่ายแล้วก็เคลื่อนที่ในต้นพืชได้ง่ายเช่นกันนะครับการสูญเสียนี้ก็สูญเสียได้ง่ายอีกนะครับเป็นธาตุที่ สมมติว่าสมมติว่าเราใส่หนึ่งร้อยบาทนะครับเขาอาจจะได้กินประมาณสักสิบ ยี่สิบบาทหรือว่าห้าสิบบาทอันนี้แล้วแต่ การที่เราใส่ปุ๋ยว่าใส่ถูกหรือเปล่านะครับ อ่ะ แล้วธาตุที่สองนะธาตุที่สองธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยธาตุนี้เนี่ยละลายได้ยากนะครับแต่ว่าฟอสฟอรัสเนี่ยจะละลายง่ายกว่า โพแทสเซียมนะครับอาจะละลายง่ายกว่า แต่เขาจะไม่เคลื่อนที่ในดินสองธาตุนี้เขาจะไม่เคลื่อนที่ในดินนะครับ พอไม่เคลื่อนที่ในดินแล้วเนี่ย เราควรจะใส่ยังไงนะครับ อ่าเราควรจะใส่ยังไงเขาไม่เคลื่อนที่นะครับเราช่วงนี้เนี่ยมันสำปะหลังอายุสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย เขาต้องการรากนะครับเราควรจะใส่ตรง เง่ามันสำปะหลัง นะครับเอ้าใส่ตรงเง่ามันสำปะหลังแล้วมันจะไม่อ่า มัน เน่าไหมหรือเปล่าเออมันจะเน่าไหมหัวมันจะเน่าหรือเปล่ามันจะลวกไหมนะครับ อ่าบางคนก็อาจจะกลัวว่าโอ้กลัวมันไม่ได้ผลนะครับ อันนี้เนี่ย ผมลองมาอ่า ผมลองมาคิดดูเนี่ยอ่าที่อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเวลาใส่ปุ๋ยให้กับมันสำปะหลังเขาบอกว่าให้ใส่ตรงโคนต้นหรือว่าเง่ามันสำปะหลังเลยนะครับในช่วงนี้นะครับหรือว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับในช่วงแรกเนี่ยให้ใส่ตรงโคนต้น คืออย่างนี้นะครับ อ่ามาสรุปให้ฟังเลย ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียที่เป็นปุ๋ยละลายง่ายเนี่ย ถ้าเราจะใส่ตรงอ่าโคนต้นนะครับมันใส่ได้แต่ถ้ามันใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเหลือง ใบเหลืองใบร่วงนะครับพูดง่ายๆก็คือเค็มนั่นเองนะครับใส่เยอะตรงเง่ามันสำปะหลังไม่ดีนะครับไม่ดีเลยนะครับแต่ถ้าเราจะใส่อ่าธาตุอ่าฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสองธาตุนี้ละลายยากนะครับแล้วก็ไม่เคลื่อนที่ในดินนะครับแต่ถ้าเราจะใส่เง่ามันสำปะหลังนะครับใส่ใส่ลงไปเนี่ย อ่าเขามีการละลายยากก็จริงทีนี้เขาเจออ่าเจอเง่ามันสำปะหลังหัวมันสำปะหลังเนี่ยสามารถดูดธาตุอาหารจากปุ๋ยที่ใส่ตรงอ่าหัวเขาได้นะครับก็คือดูดได้นั่นเองนะครับไอ้ที่เป็นรูปหินรูปอะไรแข็งๆเนี่ยเขาก็ยังสามารถดูดได้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ด้วยนะครับเราควรใส่ตรงราก รากใหญ่ๆใส่ไปเลยเขาสามารถดูดได้นะครับแต่ แต่ต้องบอกว่าดินมีความชุ่มชื้นก่อนนะครับถึงจะใส่ได้นะครับต้องดินมีความชุ่มชื้นก่อนนะครับปุ๋ยเขาก็จะละลายได้ดีนะครับ ทีนี้ พอเรารู้แล้วว่าสามธาตุเนี่ย ไนโตรเจนละลายได้ดีนะครับเราก็ใส่น้อยลงนะครับส่วนโพแทสเซียมอ่าฟอสฟอรัสเนี่ยเราก็ใส่เยอะขึ้นแต่ อันนี้เนี่ยถ้าใครดูในคลิปก่อนๆนะครับสูตรของการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรไหนที่จะใส่ในช่วงไหนช่วงไหนเนี่ย นะครับ พออ่าเดี๋ยวมันจะมีผมจะบอกไว้อยู่นะครับก็คือสูตรที่เหมาะสมในช่วงนี้ก็คือสองต่อหนึ่งต่อสามก็คืออ่าอย่างเช่นปุ๋ยสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่เนี่ยผมชอบใส่เลยนะครับเป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับไม่ได้โฆษณาหรอกนะครับหรือว่าเราจะใส่ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะเอาสูตรใกล้เคียงมาใส่นะครับสูตรนี้เนี่ยเขาจะมีธาตุไนโตรเจนน้อยกว่าธาตุอื่นๆแต่ว่าตัวกลางเนี่ยจะจะน้อยกว่าไนโตรเจนนะครับมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะนะครับ เราเอามาใส่ตรงเง่ามันสำปะหลังนะครับ เราจะสูญเสียก็ต่อเมื่อสูญเสียไนโตรเจนนะครับอ่าทีนี้มันจะสูญเสียเราจะทำยังไงให้มันไม่สูญเสียนะครับอ่าหลายคนถ้าได้ฟังถึงขนาดนี้แล้วโอ้โหชอบใจเลยนะครับทำยังไงให้มันไม่สูญเสีย เราก็หาอะไรที่มาเติมแล้วก็ดูดตัวปุ๋ยซับตัวปุ๋ยไม่ให้เขาระเหย อ่าไม่ไม่ไม่ให้เขาระเหิด นะครับไม่ให้เขาระเหิดไม่ให้สูญเสียไป เวลาเราใส่อ่า ตรงเง่า ใส่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรามีการทำให้มันไม่สูญเสียไม่ระเหิดอ่าเราจะเอาอะไรล่ะมาใส่นะครับอย่างเช่นมูลสัตว์นะครับหรือว่าอ่ามูลสัตว์ทำการหมักเนี่ยถ้ามูลสัตว์หมักเรียบร้อยเนี่ยเขาจะดีมากๆเลยนะครับเขาจะมีทั้งธาตุอาหารที่พร้อมปลดปล่อยให้กับพืชนะครับแต่ถ้ามูลสัตว์ที่ยังไม่ได้หมักนะครับเขาจะกักเก็บธาตุอาหาร อ่า เขาจะกักเก็บธาตุอาหารบางทีเนี่ยเขาจะกลับกักเก็บเนี่ยไม่ยอมปล่อยเลยนะครับแต่เขาก็ยังสามารถปล่อยได้อยู่นะครับ อ่าทั้งหมักแล้วก็ไม่หมักเนี่ยสามารถนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ อ่าโรยโรยลงอ่าพยายามขุดดินออกแล้วก็ โรยลงไปแล้วก็ปิดถมอ่าทำไมต้องปิดถมด้วย เราไม่ปิดไม่ปิดก็ได้แต่ไนโตรเจนยังมีการสูญเสียอยู่นะครับอ่าสามตัวเราผสมคลุกเคล้ากัน ราดอ่า เขาเรียกว่ารดน้ำให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อยนึงให้ปุ๋ยยูเรียเนี่ยละลายเข้ากับ มูลสัตว์นะครับ พอละลายเสร็จแล้วก็เอามาใส่ใส่แล้วก็กบใส่แล้วก็กบนะครับเพราะว่าเขามียังมีความชุ่มชื้นอยู่เนาะ แต่ถ้าเราไม่กบไนโตรเจนก็อาจมีการโอกาสสูญเสียได้ ได้เหมือนเดิมนะครับยังมีโอกาสสูญเสียได้เหมือนเดิมแต่ถ้าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไม่สูญเสียเพราะว่าเขาละลายได้ยากนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เอามันละลายได้ยากมันจะทำยังไงให้มันละลายได้ง่ายนะครับก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยต่อให้เป็นหินนะครับรากพืชก็ยังสามารถดูดธาตุอาหารจาก อ่า ปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ย ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยเขาก็ยังดูดได้อยู่แต่เราเพิ่มเติมตัว ตัวอะไรอ่าตัวมูลสัตว์นะครับ ตัวมูลสัตว์เนี่ยเขาจะเป็นกรดอ่อนๆเขาจะช่วยย่อยปุ๋ยให้มันละลายได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเขาจะละลายได้ปกติหรือว่าละลายช้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเราใส่ลงไปเขาจะมีความเป็นกรด ตัวกรดเนี่ยจะทำให้ปุ๋ยละลายได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ไม่เชื่อเนี่ยลองเอาปุ๋ยมาละลายในน้ำดูนะครับถ้าน้ำปกติเนี่ยเขาละลายยากอ่าตัวปุ๋ยโพแทสเซียมเนาะอ่าแต่ถ้าลองเติมกรดเข้าไปหน่อยนึงนะครับเขาจะคนแล้วก็ละลายได้ง่ายกว่า นะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูไม่เสียหายนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องนะครับอ่าสรุปให้ฟังอีกรอบนึงก็คือ ผสมปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อที่จะให้เขาละลายได้ดีขึ้นแล้วก็มีการรดน้ำหน่อยนึงก่อนที่เราจะใส่นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันรดน้ำให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่ตรงโคนต้นตรงเง่ามันสำปะหลังได้เลยนะครับอันนี้ เขาจะดูได้ดีพยายามเนี่ยให้ปุ๋ยเนี่ยโดน เง่ามันสำปะหลังเลยนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าตัวไนโตรเจนมันจะมีน้อยแต่ถ้าเราจะใส่ตัวที่มีไนโตรเจนสูงๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่ตรงเง่ามันสำปะหลังนะครับหรือว่าฝนตกนะครับฝนตกเนี่ยเราสามารถ หว่านลงแปลงมันสำปะหลังได้ไหมนะครับได้เหมือนกันครับแต่ก็ยังมีการสูญเสียอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยสูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่อันนี้เป็นสูตรที่ผมชอบใช้เลยนะครับเพราะว่า เขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าราคาจะแพงกว่าปุ๋ยที่เราจะมา ผสมเองนะครับผสมเองเนี่ยจะถูกกว่านะครับ ราคาช่วงนี้ปุ๋ยก็ลดลงมา หลายยี่ห้อแล้วอย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนี่ก็ลงแล้วแต่ว่าไม่แนะนำให้เอามาใส่กับมันสำปะหลังนะครับเราต้องการหัวเราก็ไปเอาตัวที่เป็นอ่าฟอสฟอรัสเป็นโพแทสเซียมนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะ พื้นที่ไหนเจอฝนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆในคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย